ครับสวัสดีครับ พี่ชื่อนะครับจนิษฐ์ประเสริฐบูรณกุลนะครับ รหัสตอนนั้นที่พี่เรียนอยู่ก็รหัส 35 นะครับนะปัจจุบันเนี่ยทำงานที่บริษัท ESRI ประเทศไทย ตำแหน่ง Aerospace Digital Mapping Manager นะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยที่เรียนที่คณะอักษรศาสตร์นะครับ เราจะเริ่มเรียนวิชาเอกเนี่ยตั้งแต่ปี 2นะครับ เราก็จะเริ่มเรียนวิชาพื้นฐานอย่างเช่น พวกภูมิศาสตร์เศรษฐกิจ นะครับนะแล้วก็จะมีวิชาเกี่ยวกับทางด้านภูมิศาสตร์การตลาดนะครับที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ ปี 2เนี่ยจะเริ่มเรียนวิชาพื้นฐานของภูมิศาสตร์ประมาณไม่เยอะมากประมาณ 2-3 วิชาเท่านั้นเอง ส่วนเราจะเรียนที่วิชาที่ยากขึ้นก็เป็นช่วงปี 3นะครับ แล้วก็ช่วงปี 4นะครับ ส่วนวิชาที่เรียนแล้วเนี่ยชอบมากๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องของการทำแผนที่ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ วิชาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ภาพดาวเทียมทางด้าน GIS ทางด้านเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับ วิชาภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่เราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ทางพื้นที่ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพื้นที่ปรากฏการณ์เกี่ยวกับทางด้านพื้นที่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เด็กภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะต้องเรียนรู้และต้องศึกษานะครับ ถามว่ามีความสำคัญไหมจริงๆเนี่ยหลาย ๆ อย่างนะครับที่เกี่ยวกับพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับ งานหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ปัจจุบันนี้ตอนที่ พี่ได้ทำงานที่บริษัท ESRI เนี่ยบริษัท ESRI เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการทำแผนที่นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโปรแกรมในการ สร้างแผนที่เกี่ยวกับด้าน GIS นะครับตอนที่พี่ได้ไปทำงานเนี่ยก็ทำในตำแหน่งที่ในการดูแลผลิตภัณฑ์ ดูแลซอฟต์แวร์ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีในการทำแผนที่นะครับฉะนั้นแน่นอนว่าเราก็ได้มีโอกาสได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแผนที่ที่เรียนจากคณะเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในการที่เข้าไปทำงานเราก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาเทคโนโลยีต่างอื่นๆมากมายที่ไม่มีในห้องเรียน แต่เราก็ไปศึกษามากขึ้นตอนที่อยู่ที่ทำงาน ครับ จริงๆเนี่ยอาชีพเนี่ยถ้าตรงๆคือคนที่จบภูมิศาสตร์เองเนี่ยมันก็ สามารถไปประกอบอาชีพหลายอย่างเลยมันครูเองเนี่ยนะครับจบมาก็ทำด้านแผนที่โดยตรงเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ด้านเทคโนโลยีนะครับบางคนก็อาจจะไป ทำงานอื่นๆที่ใกล้เคียง เช่นทำงานในเรื่องของที่เป็นธุรกิจที่มีการใช้แผนที่มีใช้การสำรวจเนี่ยนะครับไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานนั้นๆนะครับจะเห็นว่ามันปัจจุบันก็จะมีหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นปตท. เป็นบริษัทเอกชนหลายๆอย่างหลายๆที่นะครับที่มีการเอา GIS เอาเรื่องของแผนที่ไปประยุกต์ใช้ นะฮะ คือจริงๆการเรียนวิชาภูมิศาสตร์นะครับจริงๆสำหรับครูเองที่ว่าเป็นวิชาที่สนุกนะครับแล้วก็ ถ้าเรามีใจรักที่จะเรียนและมีความตั้งใจนะครับครูเชื่อว่า4 ปีที่เราเรียนอยู่คณะอักษรศาสตร์เนี่ยเราจะได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับไม่ว่าจากเพื่อนนะครับจากอาจารย์ที่ให้ความรู้นะครับและครูเชื่อว่า 4 ปีที่เราเรียนอยู่ในคณะอักษรศาสตร์นะครับจะมีคุณค่ายิ่งในการต่อยอดแล้วก็ทำงานในอนาคตต่อไป